ประเทศครับเป็นการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่หนึ่ง ได้แก่โรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่สองได้แก่โรงเรียนศรีสว่างวงศ์ครับ มาแล้วนะฮะน้องคนเก่งของเรานะครับจากโรงเรียนศรีสว่างวงศ์ตามมาด้วยการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่สาม ได้แก่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ ตามมาด้วยโรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ ประเภทต่อไปการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่สี่ได้แก่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ ตามมาด้วยประเภทต่อไปการแข่งขัน Spelling Bee ช่วงชั้นที่หนึ่งได้แก่โรงเรียนศรีสว่างวงศ์ครับ การแข่งขัน Spelling Bee ช่วงชั้นที่สองโรงเรียนศรีนครมูลนิธิครับ การแข่งขัน Spelling Bee ช่วงชั้นที่สาม ได้แก่โรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ การแข่งขัน Spelling Bee ช่วงชั้นที่สี่ได้แก่โรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ ตามมาด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีประเภทการแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิกช่วงชั้นที่หนึ่งได้แก่โรงเรียนสุวรรณวงศ์ครับ การแข่งขันการใช้โปรแกรมการนำเสนอช่วงชั้นที่สองได้แก่โรงเรียนศรีสว่างวงศ์ครับ การแข่งขันการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กได้แก่โรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิครับ การแข่งขันประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ช่วงชั้นที่สองได้แก่โรงเรียนพรหมเจริญวิทยาครับ การแข่งขันประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ช่วงชั้นที่สามได้แก่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ช่วงชั้นที่สี่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ ตามมาด้วยการแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้นช่วงชั้นที่สองโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิครับ การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้นช่วงชั้นที่สามได้มาสามโรงเรียนนะฮะโรงเรียนศรีนครมูลนิธิครับ ตามมาด้วยโรงเรียนแจ้งวิทยา โรงเรียนเราะมานิยะ การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้นช่วงชั้นที่สี่ รางวัลตกเป็นของโรงเรียนเลาะมานิยะครับ ตามมาด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ประเภทศิลปะประเภทการแข่งขันการวาดภาพระบายสีช่วงชั้นที่หนึ่งได้แก่โรงเรียนสุวรรณวงศ์ครับ การแข่งขันการวาดภาพระบายสีช่วงชั้นที่สองโรงเรียนหวังดีครับ การแข่งขันการวาดภาพระบายสีช่วงชั้นที่สามโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ การแข่งขันการวาดภาพระบายสีช่วงชั้นที่สี่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ การแข่งขันประติมากรรมลอยตัวช่วงชั้นที่หนึ่งได้แก่โรงเรียนจุลสมัยครับ ประเภทการแข่งขันประติมากรรมลอยตัวช่วงชั้นที่สองโรงเรียนวิริยะเทียนวิทยาครับ
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลอาทิตย์
ตามมาด้วยประเภทการแข่งขันการตอบปัญหาสังคมช่วงชั้นที่หนึ่งโรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ การแข่งขันตอบปัญหาสังคมช่วงชั้นที่สองโรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ การแข่งขันตอบปัญหาสังคมช่วงชั้นที่สามโรงเรียนธิดานุเคราะห์ครับ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมช่วงชั้นที่หนึ่งโรงเรียนพัฒนาศึกษาครับ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมช่วงชั้นที่สองโรงเรียนแจ้งวิทยาครับ ตามมาด้วยการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมช่วงชั้นที่สามโรงเรียนพัฒนาศึกษาครับ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมช่วงชั้นที่สี่โรงเรียนเลาะมานิยะครับ และประเภทการแข่งขันสุดท้ายที่ทางสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาได้ส่งเสริมให้น้องๆได้ฝึกฝนนะฮะแล้วก็เรียนรู้ครับเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเป็นการแข่งขันตอบปัญหาระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลสุดท้ายจากโรงเรียนศรีสว่างวงศ์ครับ และโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านนายกสมาคมการศึกษาเอกชนในจังหวัดสงขลาได้กล่าวปิดงานเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านอุปนายก สมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ท่าน กรรมการคุรุสภา อาจารย์นิรัตน์ จารพันธ์ ท่านที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านสมพงษ์ช่วยเนียม ท่านที่ปรึกษา คณะกรรมการสมาคม ท่านคณะกรรมการบริหารสมาคม ท่านผู้บริหาร ตลอดจนคณะครู ท่านผู้ปกครองที่เคารพ และลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ ผมมีความ ยินดีครับและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิด งานเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมต่อคณะกรรมการจัดงาน ผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนนักศึกษาของโรงเรียนเอกชน ในจังหวัดสงขลา ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดให้มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในจังหวัดสงขลาของเรา ได้มีเวที ในการแสดงออกถึงความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ ด้านการแสดงด้าน ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อแสดงศักยภาพของโรงเรียนเอกชนในจังหวัดสงขลาของเราให้สู่สายตาของผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา จะได้จัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีตลอดไป และขอขอบคุณทุกหน่วยงานต่างๆที่ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อลูกหลานเยาวชนของชาวจังหวัดสงขลาของเรา และก็ต้องแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับรางวัล นักเรียนดีเด่น ได้รับ รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการ ผมขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้ทุกท่าน จงมีความสุข และขอให้ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่านโดยสวัสดิภาพ บัดนี้ได้เวลาสมควรผมขอปิดงานเปิดโลกการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาในครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ครับครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีปิด ขณะนี้ ขณะนี้พิธีปิดงานเปิดโลกการศึกษาเอกชนครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสร็จสิ้นและเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานและก็ท่านผู้บริหารนะครับจากสถานศึกษานะครับ ผู้บริหารจากคณะกรรมการสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นเกียรติให้กับน้องๆที่ได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่น และจากการประกวดแข่งขันโครงการโครงงานการแข่งขันทักษะวิชาการทุกกลุ่มการเรียนรู้ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ เรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนเลยนะฮะน้องๆมาข้างหน้าเลยนะครับ ตัวเล็กๆเรามานั่งคุกเข่าข้างหน้านะฮะจะได้เก็บภาพ เป็นที่ระลึกพร้อมกันนะครับ กับงานเปิดโลกการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลาครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ตลอดระยะเวลา สาม วันนะครับ ที่เรามีการโชว์ผลงานทางวิชาการ ทางด้านนิทรรศการ ทางด้านผลงานการวิจัย ทางด้านโครงงาน สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมของพวกเราสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วนะครับ เราจะส่งท้ายกับรอยยิ้มและความประทับใจ ทั้งน้องๆนักเรียนที่รับรางวัล ทั้งผู้ปกครองครับที่สนับสนุนให้น้องๆได้มีโอกาสได้เติบโตทางด้านการศึกษากับโรงเรียนเอกชนดีๆของจังหวัดสงขลาของเรา และจะได้ประกาศให้ทุกๆจังหวัดได้เห็นนะครับว่าจังหวัดสงขลาของเราก็มีโรงเรียนเอกชนที่มีคุณภาพ ยกระดับสู่มาตรฐานสากลครับท้ายที่สุดนี้ขออำนาจแห่งพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ครับ ขอให้ประสบความสุขความแข็งแรง เพื่อร่วมใจกันพัฒนาสังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และการศึกษาตลอดชีพครับ วันนี้หมดหน้าที่ของผมอาจารย์ทักษนัยภูชัยศรีจากสาขาวิชาการขายและการตลาดโรงเรียนพณิชยการหาดใหญ่ครับ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับงานเปิดโลกการศึกษาสมาคมการศึกษาเอกชนครั้งที่ หก ในปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีครับ